สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้จะเอาเงินมาให้น้องลี่เนาะตัวที่คุณพ่อบุญอุ้มเอาให้
สบายดี
เอาให้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้น้องลี่ไปอยู่ไปโรงเรียน
<laughs>
<laughs> แต่ว่าจ่ายก็จะหมดแล้ว <laughs> ก็มื้อเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอีวันเกิดอีหยังเนาะบ่ได้จัดบ่ได้เป่าเค้กก็พากันไปกินบุฟเฟ่ต์หรือว่าหมูกระทะนะคะทุกคนก็กิน
บุฟเฟ่หมูกระทะ
อืมบ่ได้อั่นถ่ายคลิปเนาะเนื่องจากว่าหาทางห้านเพิ่นมันค่อนข้างวุ่นวายและคนหลายเปิดเพลงแด่
เพิ่นเปิดเพลงดัง
เนาะก็เลยว่าจะเอาเงินให้น้องลีนะคะ วันนี้หนึ่ง
<laughs>
โหติ <laughs> นี่ได้แล้วหนึ่งแสนกีบ
ใบแสนกีบ
ใบแสนกีบใบ
บ่ฮู้ว่าเขาเดินเงินบาท
สองร้อย
เออ
เพราะว่าใบใหญ่ที่สุดในลาวแล้วนะคะอืมเงินเงินกีบเออเอาเอา
ในกีบในเงินกีบ สอง
พอแล้ว <laughs> เมื่อวานนี้น้องรถว่าเท่าไหร่นะอ่ะสาม สี่
สี่
ห้า หก
หก
เจ็ด แปด แปดแล้ว เก้า เอาเก้าแสน เก้าแสนกับหกสิบพัน หกสิบหกพัน
เก้าแสนกีบ
เออ
พอพอบุญอุ้มแม่นบ่
แม่น คุณพ่อบุญอุ้มเพิ่นอยู่อเมริกา สหรัฐอเมริกานะคะทุกคนนั่น ยู เอส เอ เห็นไหม
อืม ยู เอส เอ
<laughs> ไปเอามาก็งงๆเนาะก็เอาเอาเงินมาให้น้องลี่นะคะ นี่ขอบใจเพิ่นแด่ที่เพิ่นเอ็นดู
ก็ต้องขอขอบใจพ่อบุญอุ้มทาง ยู เอส เอ หลายๆเด้อเนาะที่ฮักและก็เอ็นดู แล้วก็แบบคอย support ในเรื่องการเฮ็ดคลิปเนาะอันนี้ก็แบบ
อืม แม่นและ support เพิ่นได้เบิ่งคลิปตลอด
support อืม
แล้วก็คอยให้กำลังใจเนาะ
อืม อืมก็ขอขอบใจหลายๆเด้อขอให้พ่อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงานเนาะไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพงบ่แบบบ่มีคนอ่าเสียดสีเนาะขอให้ราบรื่นทุกๆอย่างเลย
อืม เออเอาโซโซโซหน่อย
นี่ค่ะเก้าใบเนาะ
ได้ค่าขนมแล้ว <laughs> ก็เมื่อวานนี้ก็ได้นำเงินที่พ่อเอาให้ไปซื้อข้าวไปซื้อข้าว
เขา
ไปซื้อข้าวไปซื้อข้าวมาแล้วมากินแล้วก็ใช้จ่ายในเฮือนแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็นำมาทำคลิปต่อยอดเนาะก็ขอขอบคุณที่พ่อบุญอุ้มที่คอยสนับสนุนและคอยเอ็นดูและก็ฮักเฮาสองคนเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังเกียมสิออกไปถ่ายคลิปเนาะ พี พี เอฟ ซี ก็ช่วยติดตามเราสองคนด้วยนะว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่ที่ใดแด้และอันใดแด้เนาะก็จะถ่ายในตัวเมืองเวียงจันทน์นี่แหละแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิไปสถานที่ใดเทื่อช่วงนี้ก็อ่า อะไร
กอง
กองใบมอด
บ่มอดมันมอดเอง
ก็ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยอำนวยมันก็มีฝนบ้างฝนฝนแดดแดดนะคะทุกคนก็บางมื้อก็บ่ได้ออกไปนอกบางมื้อก็จะได้ออกไปนอกเนาะมื้อนี้ก็เอาเงินมาให้น้องลีแล้วเมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนำกันเนื่องจากน้องเรียนไปโรงเรียน
แม่
ไปโรงเรียนเออบ่แม่นไปโรงเรียนไปเวียก
ไปธุระแล้วก็เลยไปเรียนเลยเนาะเที่ยวไปเที่ยวมามันแบบเปลืองน้ำมันรถ
พอดี อืม น้องลีออกไปตอนเช้าๆมาก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงคนเหือนแล้วก็พากันออกไปกินหมูกระทะไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูเนาะก็ไปในครอบครัวมีน้องลีมีน้องโมนามีน้องรถแล้วก็อ่าแฟนของน้องรถนั่นแหละทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็น้องรถขออวยพรให้พี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะให้เฮามาลายซ้ำใดก็ขอให้กลับไปลายลายซ้ำนั้นเนาะพ่อ
หลายๆเท่ามันหลายๆสำนัก
อืม <laughs> ก็อันสำหรับเงิน ยู เอ อัน ยู เอส เอ เนาะ
อืม
ร้อยหกสิบดอลลาร์มาเป็นเงินลาวก็ถือว่าหลายเนาะเพราะว่าเรทเงินมันสูงนะคะทุกคน
แมน หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสิบหก พันปลายในหนึ่ง
แม่นสิบหกพันหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแต่ว่าก็สิได้แต่สิบหกพันนั่นแหละ
อืม
อืมนะคะทุกคนก็ได้หลายอยู่เนาะก็
ถือว่าอยู่ได้แบบ
โอ้ยอยู่ได้เป็น
โดน
โดนเติบนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเงินไทยอันนี้ก็สองร้อยอะกี่ร้อยเนี่ยนับดู
สองสี่หกแปด
สิบ
หนึ่งพัน
พัน สองสี่หกแปดพันแปดร้อยอืมน้องลีได้หนึ่งพันแปดร้อยบาทความจริงเก้าแสนกับห้าสิบพันนะห้าสิบพันนี่จะเอาให้น้องโมนาซะเพื่อเป็นเองจิตเอง
สองสี่หกแปดหนึ่งพันแปดร้อยบาท อืม น้องโมนาก็ทำคลิปเดทำคลิปใส่น้องลี่
เออไป เดี๋ยวเดี๋ยวน้องรถพาไปดูน้องโมนาก่อนนะ
น้องโมนาก็ กำลังอ่า
ดูไหม
เดี๋ยวให้น้องโมนาออกมาพี่
เออเอามาให้น้องโมนานี่
น้องโมนาถ่ายอันตากเครื่องอยู่
<laughs> สบายดีหน่อย ไม่ต้องโฟกัสที่กางเกง
มานี่มานี่ก่อน ออกมานี่ก่อน
เดี๋ยวนะ ทำงาน น้องโมนาตากเครื่อง
เอา นี่คือเอา
ไม่เอาเหรอ
ขอบใจขอบใจอัน
เออ
พ่อพ่อตู้เนาะน้องมนาแม่ตื้อเนาะ
เออ
ขอบใจพ่อตู้บุญอุ้มเด้อที่ส่งเงินมาให้
พ่อตู้บุญอุ้ม บุญอุ้ม
เอลี่
เฮเอลีกับปลด <laughs> ให้
เออ
ให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วก็ติดตาม
<laughs>
ขอบใจทุก
เออ
<laughs> ขอบใจ
คนที่ติดตามแล้วก็ขอบใจทุกคนที่แบบฮักและก็เอ็นดูคอย support ในเรื่องการเฮ็ดคลิปของเราเนาะแต่ก็นี่ก็คือสองใบนี่เอ้า
อืม
อีหยัง
เอ้า
เอามาให้หยัง
ว่าวะ
<laughs>
<laughs> ยอกยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็คือจะให้พี่สาว
อ่ะเอาให้คืน
เอาให้ค่าวันเกิดไง
เออ <laughs> ของขวัญวันเกิดนะ
โอ้ สองแสน
เมื่อวานนี้เนาะว่าซีไปเฮียนมาแล้วว่าซีแวะซื้อเค้กมาเฮ็ดอ่าเป่าเค้กแล้วกันแล้วแล้วพอดีเอื้อยแซดหาว่าไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วก็เลยว่าบ่ได้ซื้อมาว่าซีเซอร์พอกเซอร์ไพรส์บ่ได้เซอร์ไพรส์แล้วก็ญาติเอามาก็สิเห็นคือเก่าแล้วก็เลยว่าย่าสินะ
เออ ก่อน เออ ทีแรกว่าสิบ่เฮ็ดอีหยังทีแรกหั้นนะว่าสิบ่เฮ็ดหยังคิดไปคิดมาเอ้ยหมู่หน้าก็คือสิอยากเป่าเค้กก็สิอยากเฮ็ดแต่เด็กน้อยเนาะ
เออ อืม อืมและ
ถามอยู่ตลอดก็เลยว่า เออ ไปกินนั่นบุฟเฟ่ต์เอาซะ
อืม
ก็ทีแรกว่าสิซื้อเค้กมาเป่าอีกอะมาฮอดเฮือนแล้วก็ย่าเลย
จนฮอดสิบโมง
เออ
เออแม่น
เฮามา
สิบโมง
แหละพอดีห้างเขาปิดมาละ
เพิ่นก็ เออปิดแล้ว
แม่น
น้องรถก็คือน้องรถว่าอะไรน้องรถบ่ค่อยได้สำคัญกับวันเกิดปานใดก็เลยว่าว่าสิบ่เฮ็ดละมีแต่โอนเงินไปให้แม่ทั้งสองคนแม่แฟนน้องรถแล้วก็แม่บางคนละห้าแสนแล้วก็แล้วเนาะทุกคนเนาะให้พระในบ้าน
เอา
อ่า
นี่คือผลตอบแทนที่ให้พระในบ้านนะคะ เอาเอา
ให้พระในบ้านอากาศด้วยวันนี้ อันนี้ของขวัญวันเกิดน้องลี่เอาให้สองแสนนะคะทุกคน
วันเกิดอ่า
อยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเนาะมื้อนี้หาสิไปออกทำคลิปถ้าอยากได้อันเด็กก็ซื้อเอา
อยากกินอะไรก็ซื้อกินสิวะ
เออ นี่คืออยากกินอย่างก็ซื้อกินเนาะ
เอออันนี้เอาให้ของขวัญวันเกิด น้องอยากกินอะไรก็ซื้อให้น้องกิน
อันนี้เอาให้ซื้อได้แต่ต้องซื้อให้น้องกินคืนคือเก้านะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจหลายๆเด้
ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
อ
อันนี้ก็เป็นความสุขของเฮาที่เพิ่นได้แบ่งปันเนาะ ทั้งเพิ่นเพิ่นคอย support ยูทูบเบอร์ลาวหลายๆคนในอยู่ที่ลาวเฮานะ เพิ่นแบบอ่าเอ็นดูนะ เวลาเราทำคลิปเนาะเพิ่นมักเพิ่นติดตามเพิ่นก็เอ็นดู
แม่
ก็ขอบใจ เอฟ ซี ทาง ยู เอส เอ และประเทศไทยและประเทศลาวและทุกๆคนที่มาติดตามนำเด้อแล้วก็คอย support เฮาเนาะ โอเคค่ะเนาะคลิปนี้เฮาสองคนก็ต้องกล่าวคำว่า
สามคน
เดี๋ยวจะพูด
เออ <laughs> มองข้าม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งเลยบ่ฮู้สิเอาอีหยังมาเว้านอกจากคำว่า
แม่นขอบใจ
เราจะขอบใจ
ขอบใจ
อืมขอบใจที่ติดตามมาตั้งแต่แรกตั้งแต่โบราณมีผู้ใดฮู้จักเฮาแหละ
แม่น
จน พี พี เอฟ ซี ก็คอยแบบ support คอยแนะนำการทำคลิปแบบทุกๆอย่างการเว้าการจากะ
แม่น การถ่ายเนาะเพราะว่าบางอย่างเราก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเราบ่แม่นมืออาชีพหั้นนะเพิ่นก็แบบค่อยๆพัฒนาไปเด้อเนาะก็ตอนนี้น้องลีใกล้จะครบหนึ่งแสน
แม่น
sub แล้วทุกคนก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องลีเพื่อให้ได้เห็นโล โลคำเออโลเงินเนาะ
โลเงิน
โลเงิน
โลเงินครั้งแรกนะทุกคน
ถ้าล้านแล้วได้ได้
ถ้าได้โลมาแท้ๆก็จะมาขอบใจ พี พี เอฟ ซี อีกเทื่อนึงเนาะ
ขอบใจอย่างยิ่งเลย
ใช่ยัง
แม่นเนาะถ้าบ่มี พี พี เอฟ ซี เฮาก็บ่มีมื้อนี้นะคะ ทุกคนเฮาก็อ่าเฮ็ดคลิปมานี้ก็น้องลี่ได้ฮอตปีแล้วเนาะปีปลายน้องรถก็เกือบฮอตสองปีแล้วได้ทุกคน
แม่นถือว่าช่วยชีวิตพวกเขามาหลายแบบว่า
แม่น โอ้ถือว่าดีขึ้นหลาย
ดีขึ้นหลายเลย
ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มา
ถ้า แม่นถ้าบ่มี YouTube ถ้าเศรษฐกิจเป็นเดี๋ยวนี้เราก็บ่ฮู้ว่าสิเอาเงินเอาคำแต่สิใดมาแบบคอยเจือจุนครอบครัวกันไปวันๆเนาะก็ขอขอบใจทุกๆคนหลายๆเด้อเนาะขอขอบใจที่มี
แม่น
YouTube
<laughs> แม่นขอบใจ YouTube นำขอบใจ พี พี เอฟ ซี นำแล้วก็ขอบใจผู้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่คอย support เนาะโอเคเนาะเราสามคนต้องกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี
แม่น
พี พี เอฟ ซี อีกครั้งเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะถ้าติดตามคลิปต่อไปและ อี พี ต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บาย
เอาคืนเด้อเงินนี้เถอะ <laughs> แล้วคลิปละเอาคืนเด้อ